โอเค พวก stative verb เนี่ยเป็น verb ที่งงงๆ <laughs> เป็น verb ที่งงงงงยังไง ลองอธิบายให้ฟังซิว่าจากที่ทำเมื่อกี้แล้วที่หนูแบบ รู้สึกว่าอ้าวเมื่อไหร่มันใช้ได้เมื่อไหร่ใช้ไม่ได้อ่ะ รู้สึกไงบ้าง
ว่าที่มัน เขาเรียกว่า มันแบบว่าเป็นการกระทำอ่ะถึงจะเติม
อือฮึ อ่า
ใช่แต่ว่าถ้าอันไหนไม่ได้เป็นการกระทำอ่ะ ก็จะไม่ต้องเติม
อืม ซึ่ง อย่าง think อย่างเงี้ย
ซึ่งก็ไม่น่าจะถูก
อย่าง think เนี่ย มันแยกยังไงอ่ะเมื่อไรกระทำหรือเมื่อไรไม่กระทำ
อืม
อืม
เออมันก็ต้องดูประโยคท้าย
อือฮึอืม เออ นะก็คือดูว่าไอ้บริบทนั้นกำลังคิดอยู่หรือเปล่าถูกปะใช่ไหมคือถ้าทำแบบสมมุตินะทำท่าทางอ่ะ ทำท่าทางว่าเอ๊ะฉันจะซื้อรถดีไหมอย่างเงี้ย
อืม
มันจะถือว่าใช่มันต้อง ing โอเคไหม ในขณะที่
อืม
ถ้าแบบว่าเฮ้ยวันนี้เธอดูดีนะฉันคิดว่าเธอดูดีนะ อย่างเงี้ยเป็นความคิดที่อยู่ในหัวโอเคไหมมัน I think you are good อย่างเงี้ยมันคือสิ่งที่เป็นอยู่แล้วเขาเรียกว่า stative เนาะ ลองดูคำอธิบายตรงนี้นิดหนึ่งว่า เมื่อไหร่ใช้ doing เมื่อไหร่ใช้ do เนาะ view มันใหญ่กว่านี้ก็ ต้อง zoom in โอเค อันนี้บอกว่า present continuous อันนี้สำหรับการกระทำคือการต่อเนื่องที่เกิดขึ้นเท่านั้นหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้น พวก they are eating คำกริยาบางคำพวก know พวก like เนี่ยไม่ใช่ action verb เนี่ยไม่ใช่กริยาที่มีการกระทำจึงไม่สามารถพูดว่า I am knowing they are liking ได้นะก็จะต้องใช้ว่า I know they like เท่านั้น โอเคไหม ซึ่งกริยาที่จะไม่ใช้รูปนี้รูป continuous tense จะได้แก่ like love hate อย่างเงี้ยเหมือนที่ครูพาจำว่า look like love แต่ในนี้เขาไม่มี look นะ อย่างเช่น you are looking good looking good เนี่ยไม่ได้นะแต่ I'm looking at the window ได้ โอเคนะเข้าใจไหมสองอันนี้มันจะสับสนหน่อย look like love เป็น linking verb ไม่เติม ing look like love adjective ทันทีตามติดเราไว้ remain มีไหมไม่มี remain of เดี๋ยวครูไปแต่งใหม่ดีกว่า <laughs> มันจะมีพวกนี้อ่ะ Appear remain appear feel taste seem lie taste see smell stay become get fly นะ ไม่เอา ไม่เอา ฉันต้องไปแต่งใหม่ <laughs> อันนั้นเป็น linking verb แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นกริยาที่เป็นเขาเรียกว่า stativeVerb นะ ก็จะได้แก่ like love hate want need prefer like love hate want need prefer อันนี้ดูแล้วเป็นแนวเดียวกันไหมหกคำแรกเนี่ย มีหลักการจำอะไรไหม
อืม ความชอบความต้องการ
ใช่ความชอบความต้องการนะสิ่งที่เป็นความชอบความต้องการอะไรต่อมา อันนี้คืออะไรบรรทัดนี้เกือบหมดเลย know realize suppose mean understand believe remember
เกี่ยวกับ สมองอะความจำ
ใช่ดีมากเก่งมากเป๊ะอันนี้คือ
ความรู้
cognitive เป็นเรื่องของความรู้ความจำการเข้าใจ หรือความเชื่อนะเกี่ยวกับสมอง เย้ดีมาก นะแล้วก็ belong contain consist depend seem seem อาจจะต่างหน่อย
อืม
อันนี้
content
contain คือ ใส่เข้าไปอ่ะ ประกอบด้วยพวกนี้ประกอบด้วยเป็นของประกอบด้วย
ก็
ขึ้นอยู่
belong แปลว่า
belong เป็นของ contain คือใส่เข้าไป consist ประกอบด้วย depend ขึ้นอยู่กับ seem ดูคล้าย อันนี้อาจจะไม่ได้ชัดเจนเนาะแต่มันแสดงอะไร
เอ่ม สิ่ง แสดง เอ่ม belong แปลว่าเป็นของ อยู่ในอะไรประมาณนี้
อะไรมันเป็นอยู่ข้างในหรือเป็นของพวกเนี้ยโอเคปะนะเพราะฉะนั้นน่ะ concept สาม concept สำคัญก็คือหนึ่งเป็นเรื่องของความชอบความต้องการใช่ไหมสองเป็นอะไร
เป็น
สองเป็น
ความจำความรู้
ความจำความรู้ความเชื่อความคิด
ความเชื่อ
โอเคความจำความรู้ความเชื่อความคิดนะโอเคแล้วก็ อันที่สามคือ
เป็นของแบบ อยู่ในเป็นของอยู่ในอะไรพวกนี้
เป็นของหรืออยู่ในโอเคดีมากนี่แหละ concept แบบนี้มีสาม concept จำได้นะเนาะ โอเคทีนี้ ก็ดูตัวอย่างเช่น I'm hungry I want something to eat จะไม่ใช่ I'm wanting no ไม่ได้นะหรือว่า do you understand what I mean เนี่ย do you understand what I mean หรือ Anne doesn't seem any very happy at the moment นะเขารู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีความสุขเลยตอนนี้นะแม้จะใช้คำว่า at the moment เห็นไหมแต่ก็ใช้ doesn't seem นะแต่มาเมื่อ think มีความหมายว่า believe นะความคิดที่มีความหมายว่าเชื่อเนี่ย ให้อย่าใช้ continuous โอเคไหมที่เราสับสนเมื่อกี้ที่ think เมื่อไรใช้ได้นะ Do you think what do you think คุณเชื่อว่า will happen นะจะไม่ใช่ว่า สิ่งที่เชื่อสิ่งที่รู้หรือคิดนะมันจะอะไร มันจะเกิดขึ้น ไม่ใช่ what are you thinking นะแต่ถ้า you look serious เธอกำลังดูเครียดเลยนะตอนเนี้ย what are you thinking about กำลังคิดอะไรอยู่ อันนี้ได้นะโอเค I'm thinking of giving up my job ฉันกำลังคิดว่าฉันจะลาออกจากงาน ฉัน give up ก็คือยกเลิกล้มเหลว หรือว่ายอมแพ้นะก็คือออกจากงานหรือเลิกทำงานละนะโอเค เมื่อ have มีความหมายว่า possess นะหรือมีหรือเป็นเจ้าของอย่าใช้รูป continuous แต่ถ้า have ที่แปลว่ากินใช้ได้ โอเคไหมถ้ามีใช้ไม่ได้ ถ้ากินใช้ได้ โอเคไหม We are enjoy our holiday. We have a nice room in the hotel. เรามีห้องที่ดีในโรงแรม ไม่ใช่ we are having นะแต่ถ้าเป็น we are enjoy our holiday. We are having a great time. เรากำลังสนุกกันเลยตอนเนี้ยโอเคไหมนะหรือดูพวกเนี้ยพวกเกี่ยวกับ sense ต่างๆ เกี่ยวกับความรู้สึกต่างๆ see hear smell taste ที่ครูร้องเมื่อกี้จะมีอะไรนะ look like love เป็น linking verb ไม่เติม ing look like love adjective ทันทีตามติดเอาไว้ remain appear feel taste seem like taste see smell stay become get find <laughs> นะเหล่านี้อ่ะจะไม่เติม ing นะถ้าเป็น linking verb โดยที่มันจะไม่ใช้ว่า are you seeing แต่ใช้ว่า do you see that man over there นะเห็นผู้ชายอยู่คนนั้นไหมอยู่ตรงนั้นไหม หรือ the man smell เออ the room smells <laughs> the man smell อุยตายผู้ชายคนนั้นส่งกลิ่น <laughs> คงแบบ
แย่
<laughs> Let's open the window ห้องมันมีกลิ่นอ่ะต้องเปิดห้องเปิดหน้าต่างหน่อยละ เรามักจะใช้ can บวกกับ see hear smell taste นะ listen can you hear something อย่างเงี้ยนะหรือทีนี้ถ้าใช้ I'm seeing ใช้ได้ในความหมายที่แบบว่า จะไปเจอกัน I'm seeing you tomorrow ได้ไหม I'm seeing you tomorrow ได้ โอเคนะต่อมา he is selfish เขาเป็นคนยังไง
เห็นแก่ตัวเหรอ
เห็นแก่ตัว แล้วเราใช้ he's being selfish ได้ไหม
ไม่
จริง ๆ ได้เมื่อกี้เห็นมันมี
จอเขากำลังจะเป็นอย่างนั้นเหรอ
มันแปลว่า นี่ไงเขากำลังแสดงตัวตนเป็นอย่างเงี้ย หรือเมื่อกี้ที่เราลองทำแล้วครูใส่ being lazy อ่ะ We both are being lazy ใช่ไหมจำได้ไหมประโยคนั้น ก็คือพวกเรากำลังทำตัวขี้เกียจโอเคไหมมันแปลว่ากำลังทำตัวขี้เกียจนะโอเค
อืม
I'm being, he's being, you are being, don't being ไม่ใช่ don't being อะไร don't be เออไม่ได้ว่ะ <laughs> don't being or not ไม่ได้ว่ะประโยค don't คืองงมากกับการใช้ don't be นะครูยังงงนะจนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นรูปอดีตแหละที่แบบกริยาทุกตัวหลัง don't จะต้องเป็น verb แท้ไม่แปรรูป แต่ be อ่ะมันใช้ be not, be not a good boy เธอไม่เป็นคนดีอะไรจงไม่เป็นคนดี be not a bad boy อย่างเงี้ยทำไมไม่เคยใช้รูปนี้กันเลยนะอันนี้ถูก grammar ไหมถูก แต่ว่าผิดวัฒนธรรมนะโอเค อันนี้น่าจะรู้แล้วเนาะโอเค I can understand why he's being so selfish ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำตัวเป็นคนเห็นแก่ตัวอย่างนี้นะ He isn't usually like that ปกติเขาไม่เป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้เขากำลังเป็น โอเคไหมเห็นนะHe never thinks about other people เขาไม่เคยคิดถึงคนอื่นเลย He is very selfish อันนี้คือเป็นสิ่งที่เป็นนิสัยทั่วไป โอเคไหมถ้าเป็นนิสัยอ่ะใช้ ing ไม่ได้ โอเคนะนะแต่ถ้ากำลังทำตัวแบบนี้ใช้ได้ โอเค แล้วก็พวก look พวก feel นะก็ look well แต่ถ้าแบบ you're looking well today ได้ไหมได้นะกำลังแสดงว่าปกติไม่ได้ดูดีนะ <laughs> คือแบบป่วยป่วยอยู่you're looking well today อย่างเงี้ยโอเคไหม
อืม
นะหรือว่า how do you feel now? How do you feel now? หรือ how are you feeling now ได้ แต่เราจะไม่ใช้ว่า I usually feel tired in the morning แต่เราจะไม่ใช่ว่า I'm usually feeling tired ไม่ได้นะคือปกติเราเป็นยังไงอ่ะไม่ได้โอเคไหมสิ่งนี้มันต้องพูดถึงสิ่งที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงโอเคนะ See, understand?
ค่ะ
ผ่านนะ ผ่านเนาะ
ได้
ได้นะ
ค่ะ
ไปลองไปทำไอ้อีกหน้าหนึ่งอ่ะที่ครูส่งไปมันจะมีแบบฝึกหัดอยู่นะฮะทีนี้อีกอันหนึ่งที่ครูส่งไปมันจะเป็นสไลด์โอเน็ตอุ๊ย <laughs> มีรูปแบบกับเหล่าดารามากมายเหมือนจะมีนะ ครูพยายามหาก่อนว่า ตัวไหนที่ใช้ ing ได้กำลังหาว่าอันนี้มีแต่โจทย์ ตอนแรกคิดว่า ตอนแรกถ้าหนูไม่ส่งมาครูจะให้ลองทำพวกนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร ดีละ ได้ลองทำของ Oxford นะเอ้า เออเนี่ยน่าจะเป็นพวกนี้ว่า อ้าวไม่ไป อ้าว ไม่ไป เดี๋ยวแป๊บนึง จึงจึงจึง จึงจึงจึง อันนี้คำศัพท์เยอะมาก แล้วก็ adjective เหล่านี้ แล้วก็ ly เหล่านี้ นี่ไง พวกนี้ enjoy พวกนี้ใช้ infinitive ก็จะมี let help make remain observe see พวกนี้ หรือ enjoy avoid admit ing ing นะ แล้วก็พวกไหนใช้ to บ้าง there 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 อาจใช้สองอย่าง มี to กลางวางอยู่กับ verb เนี่ยฮะ อ้าวไม่มีเหรอ ไม่มี n ไม่มีอันนั้นน่ะสนั้น เฮ้ยได้ไงเนี่ย ไม่มีว่ะเฮ้ย แต่นี่อ่ะแต่คำกริยาที่เชื่อมคำนาม ing นี่ห้ามตามมาหลังคำกริยาที่ชี้บ่งสภาวะ นี่แหละเขาเรียกว่า stativeVerb เนาะ stativeVerb ชี้บ่งสภาวะอ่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 ะ นี่ไงมันจะเป็นพวกนี้ เออลองหน่อยลองหน่อย ว่า เรื่อง mandative subjunctive be feel make remain stay He suggests that everybody
อืมอืม
เฮ้ย อันนี้มันเป็นเรื่อง subjunctive คำกริยาเหล่านี้อ่ะก็ไม่เปลี่ยนรูปนะ โอเคไหม
อันนี้ครูไม่ได้แชร์หรือเปล่าคะ
เอาเหรอ stop share อ้าว
เพราะว่าตอนนี้เห็นนายณภัทรอยู่
เอาเหรอ มันไม่เลื่อนตาม มันไม่เลื่อนตามหรอก อ้าวช่างมันเถอะ มันเป็นเดี๋ยวไว้ทีหลังหลัง โอเค stop share มาทำไอ้ของเราต่อนะฮะเหลือกี่ข้อ
มันก็ยังขึ้นนายณภัทรอยู่
เอ้าเหรอ ช้าจังเลยอ่ะ
ใช่แต่ว่า